กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ Jack Kee Forza นะฮะวันนี้จะพามาชมภาพจากกล้อง MotoFlex นะฮะกล้องตัวนี้นะครับช่องของพี่ทอมเขาเคยรีวิวเอาไว้นะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าภาพที่ได้มันจะเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้เป็นภาพจากกล้อง Action Cam Sony นะฮะ ถ่ายให้ดูอันนี้เป็นภาพ จากกล้อง หน้านะครับกล้องหน้าของตัว MotoFlex นะฮะ อันนี้ไม่ได้ปรับแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับส่วนตัวนี้เป็นกล้องหลังนะฮะ ตัวกล้องเองนะครับ จะบอกความเร็วของการขับขี่นะครับแล้วก็จะมีพิกัดของ จี พี เอส ปักเอาไว้นะครับ นะมันจะวิ่งตามนะครับมีเวลามีวันที่บอกนะครับ ก็อันนี้เป็นภาพสดๆเลยนะฮะผมไม่ได้ปรับแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับอันนี้คือตัวอย่างนะฮะ เดี๋ยวรอบหน้านะครับผมจะมาแนะนำแนวทางในการติดตั้งนะครับไม่ใช่แนะนำแบ่งปันดีกว่านะครับต้องบอกว่าเดี๋ยวมาแบ่งปันแนวทางการติดตั้งนะครับภาพก็จะประมาณนี้นะครับขอบคุณมากนะฮะที่รับชมนะครับ